ครับต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่หก หน่วยการเรียนรู้ที่หกนี้อาจารย์แบ่งเป็น สองส่วนนะครับก็คือ หกจุดหนึ่ง และ หกจุดสอง นะครับเพื่อให้ เป็นการกระชับ เนื้อหากระชับแล้วก็ สะดวกต่อการเรียนรู้นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่แล้วเราจบที่ว่าแนวคิดของการบริหารสมัยใหม่ที่เน้นทางด้านการปรับปรุงคุณภาพโดยการค้นหาปัญหาให้เจอซึ่งปัญหาในการผลิต ของงานชิ้นนี้คือความยาวไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานคือ สิบ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็มีปริมาณที่เยอะ นะครับก็คือถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็นำมาสู่การมาสู่ธีมเป็นธีมของปัญหาและนำมาสู่การปรับปรุงคุณภาพด้วยวงจร พี ดี ซี เอ หรือ QC Story ดังนั้นเพื่อเชื่อมต่อก็คือเราจะเรียนรู้ความหมายของคำว่าปัญหาและก็ประเภทของปัญหานะครับ ปัญหาเนี่ยหมายถึง ในเชิงทฤษฎีแล้วหมายถึงความเบี่ยงเบนของผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นจริงจากผลดำเนินงานที่ควรจะเป็นอย่าเพิ่งสับสนและกังวลนะครับ อาจารย์ขออนุญาตอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ท่านเข้าใจความหมายว่าผลดำเนินงานที่เกิดขึ้นจริงกับผลดำเนินงานที่ควรจะเป็น ยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าท่านขายสินค้าที่เป็นออฟไลน์คือเปิดหน้าร้าน แล้วเดือนเดือนหนึ่งท่านต้องมีรายได้ประมาณ ห้าหมื่น บาท นี่คือ income ที่เข้ามา เพื่อมาจ่ายค่าใช้จ่ายต้นทุนต่างๆท่านค้นพบว่า ห้าหมื่น เนี่ยจะเพียงพอแล้วทุกๆเดือนก็ทำอยู่ในเกณฑ์ตรงนี้ขั้นต่ำนะครับพอสถานการณ์โควิดเกิดขึ้น พบว่าสินค้าที่ท่านขายเนี่ยรายได้ที่รายรับที่เข้ามาเนี่ยเหลือแค่เพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองต่อเดือน นะครับต่อเดือนงั้น เกิดความแตกต่างเกิดขึ้นเท่าไหร่ฮะรายได้หายไปเท่าไหร่ครับ สี่หมื่น บาท สี่หมื่น บาท นะครับ สี่หมื่น บาทเนี่ยคือเขาเรียกว่าความเบี่ยงเบน เบี่ยงเบน เป็นปัญหาไหมครับ สี่หมื่น บาทที่เบี่ยงเบนออกไปเป็นปัญหา ทำให้เราเราหายไป สี่หมื่น บาททำให้ รายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายดังนั้น หนึ่งหมื่น คือก็คือที่เกิดขึ้นจริง ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็ ห้าหมื่น บาทก็คือควรจะเป็น อันนี้คือควรจะเป็น ควรจะเป็น เห็นไหมครับ อาจารย์ย้อนสไลด์เนาะความเบี่ยงเบนของผลเกินให้เกิดขึ้นจริงกับผลดำเนินงานที่ควรจะเป็น โอเคนะครับนั่นคือ สี่หมื่น เนี่ยก็คือจะเป็นปัญหาคือปัญหาคือรายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายก็มากำหนดเป็นปัญหาหัวปลาเปรียบเทียบนะครับ โอเคครับ หรือหรือยกตัวอย่างให้เห็นภาพ ชิ้นงานชิ้นงาน จากตัวอย่างที่แล้วนะครับชิ้นงาน ทำการผลิต มี ความยาวบวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือผลิตได้ เก้าจุดเก้า ก็รับได้ หรือผลิต สิบจุดหนึ่ง ก็รับได้ขอให้อยู่ในค่านี้ ถ้ามากกว่ามากกว่า สิบจุดหนึ่ง หรือน้อยกว่า สิบจุดเก้า รับไม่ได้ นะครับยกตัวอย่างเช่น ผลิตชิ้นงานได้ สิบจุดสี่ เกิดการเบี่ยงเบนเท่าไหร่ครับ ก็คือ สิบจุดสี่ ลบ สิบจุดหนึ่ง ก็แล้วกันนะครับเอาแค่ สิบจุดหนึ่ง แล้วกันคือขอบขอบขอบของเส้นปัญหาที่รับได้ก็เบี่ยงเบนไปถึง ศูนย์จุดสาม แต่ถ้าเราลบอยู่ที่ สิบ ก็เบี่ยงเบนไปถึง ศูนย์จุดสี่ นะครับ อ่ะโอเคถ้าผลิตชิ้นงานรับได้อ่าขึ้นมาเป็น เก้าจุดแปด นะครับก็เบี่ยงเบนไปเท่าไหร่ครับก็เอา เก้าจุดแปด นะครับลบ เก้าจุดเก้า เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวงงเนาะคือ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 เอาตามนี้ก็ได้แต่ไม่ต้องใส่ลบนะก็คือเบี่ยงเบนไปที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับแล้วหรือถ้าเราเอา สิบ เนี่ยก็เบี่ยงเบนไปที่ ศูนย์จุดสอง ก็คือเอา เก้าจุดแปด ลบอาจารย์เอาตัวน้อยขึ้นตั้งนะฮะ นะครับ แปดลบซึ่งตรงเนี้ยเขาเรียกว่าความเบี่ยงเบน ค่าที่เบี่ยงเบนไปเป็นปัญหาไหมครับ เป็นปัญหานะโอเคเราเคลียร์เคลียร์กันชัดนะครับว่าคำว่าปัญหาคือความเบี่ยงเบนที่เกิดขึ้นจากผลดำเนินงานที่ควรควรจะเป็นควรจะเป็นคือเท่านี้ ควรจะเป็น แต่เกิดจริงเท่าไหร่เกิดจริง สิบจุดสี่ แล้วก็เกิดจริง เก้าจุดแปด เก้าจุดแปด นะครับ นั้นการเกิดขึ้นจริง อาจจะมีปริมาณมากหรือมีปริมาณน้อยก็ล้วนแต่เป็นปัญหา แต่ไม่ว่ามากหรือน้อยเราจะเข้ามาสู่การกำหนด ปัญหาที่เรียกว่า ปัญหา ครั้งคราวกับปัญหาเรื้อรัง เริ่มต้นที่ปัญหาครั้งคราวก่อน นะครับ ถ้า สิบจุดสี่ หรือ เก้าจุดแปด เนี่ย เดือนเดือนหนึ่งหรือล็อตล็อตหนึ่งเนี่ยสมมติล็อตหนึ่งผลิตหนึ่งร้อยนะผลิตหนึ่งร้อย แล้วก็ ในแต่ละล็อตเนี่ย บางทีก็โผล่มาชิ้นสองชิ้นหรือสามชิ้น ไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ไม่ได้เกิดทุกล็อต ไม่ได้เกิดทุกล็อตบางทีอาจจะ สามสี่ ล็อตถ้าเกิดสักทีหนึ่ง ที่มีค่าเบี่ยงเบน เกิดขึ้นจริงก็คือ สิบจุดสี่ หรือ เก้าจุดแปด ว่า สิบจุดเก้าจุดแปด นะครับอย่างนี้คือนานๆเกิดขึ้นทีหนึ่งเราจึงเรียกปัญหานี้ว่าปัญหาแบบ ครั้งคราว ครั้งคราว นะครับครั้งคราวถ้าเราให้ข้อกำหนดหรือคุณลักษณะของมันก็คือว่า ปัญหาครั้งคราวคือหนึ่งคือ เกิดไม่บ่อย เกิดไม่บ่อย บางทีผลิตมาห้าล็อตล็อตละร้อยหนึ่งเนี่ยล็อตละร้อยร้อยห้าครั้ง เกิดแค่เพียงสองครั้ง แล้วการเกิดสองครั้งก็เปิดปริมาณไม่เยอะ นะครับคือเกิดไม่บ่อย แล้วเวลาเกิดปัญหาขึ้นมา ผู้ ปฏิบัติงานหน้างานจะสามารถ สามารถ ระบุ ได้ว่า ระบุได้ว่า สาเหตุ ของ ปัญหา มาจาก ที่ใด เช่น เกิดจาก คนวัดผิด เกิดจาก ใบมีดไม่คม หรือเกิดจาก ตัดไม่ตรง ตัวอย่างนะครับเป็นต้น ผู้ผู้ปฏิบัติงานหน้างานสามารถระบุได้ ดังนั้นเมื่อระบุได้แล้ว รู้ปัญหาแล้วผู้ปฏิบัติงานหน้างานก็จะทำการแก้ ปัญหาครั้งคราวนี้เลย เช่นรู้ว่า คนตัดวัดผิด นะครับผู้วัดวัดผิด เขาก็จะทำการแก้ให้สอนให้คนวัดวัดให้ถูกต้อง โดยการใช้เครื่องไม้เครื่องมือ วิธีการวัด ถ้าบอกว่าใบมีดไม่คมเขาก็จะทำการ แก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนใบมีดหรือกำหนดอายุการใช้งานของใบมีดว่าจะต้องไม่เกินกี่ชั่วโมงหรือกี่ครั้ง หรือเขารู้ว่าปัญหาคือใบมีดตัดไม่ตรงเขาก็จะทำการแก้โดยการสอนวิธีการตัดที่ถูกต้องให้กับผู้ปฏิบัติงาน อย่างนั้นแสดงว่าปัญหาครั้งคราวเนี่ย ผู้ปฏิบัติงานรู้แหล่งที่เกิดดังนั้นการแก้ปัญหาก็คือแก้แก้ไปเลยใช่ไหมครับ ก็คือแล้วก็ทำการแก้ไปเลยดังนั้นโดยสรุปก็คือปัญหาครั้งคราว จะไม่ถูกนำมาใช้ ในกระบวนการ QC Story เหตุผลเพราะว่า รู้แหล่งแล้วก็แก้ได้ทันที ไม่ต้องมาค้นหาสาเหตุแหล่งของปัญหาที่ผู้ปฏิบัติงานไม่รู้ นะครับโอเคนะครับนี่คือปัญหาของครั้งคราว การขออนุญาตย้อนไปที่ตรงนี้นะครับครั้งคราวเราเราเรียบร้อยแล้วไม่ถูกนำมาใช้ QC Story ดังนั้นปัญหาที่เราจะเราจะต้องนำมาใช้ในกระบวนการ QC Story คือปัญหาเรื้อรังนั่นเอง นะครับถูกนำมาใช้ใน QC Story โอเคนะครับ เราไปเรียนรู้ร่วมกันครับ ปัญหาเรื้อรัง ปัญหาเรื้อรัง เรื้อรังนะครับ อ่ะ มีข้อกำหนดอย่างนี้คือหนึ่ง เกิดบ่อย และ มี ปริมาณอาจจะมากสักนิดหนึ่ง นะครับ เช่น ผลิตล็อตละร้อยหนึ่งเนี่ย ผลิตมาสิบล็อต แล้วทั้งสิบครั้งเนี่ย สิบครั้งเนี่ย สิบครั้งนะหนึ่งถึงสิบเลยนะสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ย แต่ละครั้งเนี่ย แท่งเหล็กชิ้นเนี้ย แท่งเหล็กชิ้นเนี้ยสิบบวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย ผลิตแล้ว มีค่า มากกว่า สิบจุดหนึ่ง เนี่ยเยอะหรือน้อยกว่า เก้า เก้าจุดเก้า เนี่ยเยอะเช่นครั้งแรกที่ผลิต ของเสียต้องยี่สิบห้า คือไม่อยู่ในค่านี้ต้องยี่สิบห้าชิ้นเนี่ยจากร้อยหนึ่งนะ ครั้งที่สองบอกเกิดสามสิบ ครั้งที่สามเกิดสิบห้าเป็นต้น ครั้งที่สี่อาจจะเกิดห้าพอครั้งที่ห้าอาจจะเกิดสามสิบห้าเป็นต้น อย่างนี้คือเข้าข่ายลักษณะการเกิดบ่อยและมีปริมาณมาก นะครับการเกิดบ่อยและมีปริมาณมาก และที่สำคัญและที่สำคัญข้อที่สอง ผู้ปฏิบัติงาน ไม่สามารถ ระบุ แหล่งเกิด หรือหรือหรือ สาเหตุได้ชัดเจน ได้ชัดเจน ว่ามาจากคน หรือมาจาก มาจากเครื่องจักรหรือมาจากแหล่งใดบางทีก็นึกว่าน่าจะมาจากคนแต่คนก็จะมีปัญหาหลายสาเหตุเนี่ยกระจัดกระจายอยู่ นะครับกระจัดกระจายอยู่ไม่สามารถระบุแหล่งเกิดได้บางทีก็เอ๊ะวัดผิดก็แก้แล้วใบมีดไม่คมก็แก้แล้วตัดไม่ตรงก็แก้แล้วทำไมยังเกิดมาได้อีกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปัญหาเรื้อรังนอกจากมีสองลักษณะนี้แล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจอีกว่าที่เราจะเลือกปัญหาเรื้อรังมาทำการแก้ไขเนี่ย ปัญหานั้นจะต้องมี มีมูลค่า มีมูลค่าเขาเรียกว่ามูลค่าแบบสูงหรือดึงดูดหน่อย หรือดึงดูดหน่อยดึงดูดผู้แก้ ดึงดูดผู้แก้นะครับยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง สมมุติบอกว่า มีสองสองสองเขาเรียกว่ามีสองลักษณะคือบางทีมีความถี่และเกิดบ่อยเนี่ย สมมุติร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบต่อเดือนสมมุติอ่ะต่อต่อวีคดีกว่าต่อวีคต่อวีค เกิดร้อยห้าสิบต่อวีคคือของเสียที่เกิดขึ้น กับอีกอีกประเภทอีกปัญหาหนึ่งมีของเสียอีกกระบวนการหนึ่งอาจจะมีของเสียประมาณ สิบห้า สิบห้า สิบเท่าเลยนะต่อวีคต่อวีค นะครับ โดย common sense แล้วถ้าเราพูดถึงว่าเกิดบ่อย และไม่สามารถระบุแหล่งได้เนี่ยทั้งสองอันนี้อาจจะเกิดบ่อยและไม่สามารถระบุแหล่งได้ แต่คำว่ามูลค่าคือ ถ้า คิดแบบใช้เกณฑ์สองข้อแรกเราจะเลือกที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นต่อสัปดาห์ที่ของเสียเกิดขึ้น แต่ถ้าเมื่อทำการแก้ไปแล้วเราค้นพบว่าแม้จะลดจากหนึ่งร้อยห้าสิบให้เหลือศูนย์ไปเลยอาจจะมีมูลค่าแค่เพียงลดต้นทุนได้เพียงแค่หนึ่งแสน หนึ่งแสน แต่ถ้าเป็นกรณีที่มีสิบห้าชิ้นของเสียต่อวีคเนี่ยถ้าทำการลดเรื่องนี้แล้วเนี่ย ก็จะมีมูลค่าในการลดต้นทุนได้ถึง ห้าแสน ดังนั้น ปัญหาเรื้อรังเราควรที่จะนำมาแก้เรื่องเรื่องของสิบห้าชิ้นก่อนแม้ว่าจะมีปริมาณที่น้อย แล้วพอมีเวลาก็ค่อยไปทำเรื่องของหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้น อันนี้ก็คือจะเข้าข่ายเขาเรียกว่ามูลเหตุจูงใจของ QC Story ซึ่งอาจารย์จะอธิบายอยู่ในเรื่องของความหมาย QC Story นะตอนนี้ให้รู้อย่างนี้ก่อน ข้อที่สี่ปัญหาเรื้อรังที่ถูกนำมาแก้เนี่ย โดย concept แล้วเนี่ยมันต้องสอดคล้อง สอดคล้อง กับ นโยบาย คุณภาพ ของของคุณภาพขององค์กรน่ะ หรือธีมปัญหาเนี่ย ทำไมนโยบายมีความสำคัญ ก็คือมันเกิดจากการที่ ผู้บริหารในองค์กรเนี่ยนั่งประชุมกันแล้วก็วิเคราะห์ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาในหนึ่งปี วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนหรือเราที่เรียกที่เราเรียกว่า สวอต แล้วก็วิเคราะห์ปัจจัยภายนอกให้แข่งขันกับองค์กรต่างๆได้แล้วเราก็นำมากำหนดเป็นกลยุทธ์หรือนโยบาย ซึ่งแผนกคุณภาพแผนกผลิตเนี่ยก็ต้องได้รับนโยบายคุณภาพมา ก็อาจจะมีนโยบายในเรื่องของการลดของเสีย ลดของเสีย เหตุผลเพราะว่า ตอนที่ผลิตเนี่ยเราค้นพบว่าของเสียที่เกิดขึ้นในกระบวนการเยอะทำให้ต้นทุนสูงขึ้นผู้บริหารจึงกำหนดนโยบายลดของเสียมา แต่ถ้าเราบอกว่าเราเราเราไปเลือกปัญหาคือคือเครื่องจักรหยุดบ่อย เครื่องจักรหยุดบ่อย เครื่องจักรหยุดบ่อยก็เป็นปัญหาคุณภาพไหม เป็นปัญหาคุณภาพแต่เครื่องจักรหยุดบ่อยเนี่ยอาจจะเกิดไม่ค่อยบ่อย ความหมายคือคือในหนึ่งปีที่ผ่านมาผลดำเนินงานที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็หยุดไม่ค่อยบ่อยแต่เรารู้สึกว่าเราเราจะเลือกข้อนี้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่พอเรารู้สึกว่าพอเลือกไปแล้วคือ พอหยุดบ่อยมันก็ผลิตได้ช้า หรือผลิตได้ช้าเป็นต้นเราเลือกปัญหาข้อนี้ขึ้นมาคำถามคือถูกไหมถูก แต่ตามตามหลักการคือมันอาจจะลดต้นทุนมูลค่าอาจจะไม่ได้เยอะก็ได้และที่สำคัญคือมันไม่สอดคล้องกับธีมของการลดของเสียซึ่งเกิดจากเกิดจากที่ ผู้บริหารได้ประชุมกัน แล้วก็กำหนดนโยบายขึ้นมาให้เราการแก้ไขปัญหา ดังนั้นปัญหาเรื้อรังสี่ข้อนี้จึงมีความสำคัญมาก เวลาเราเลือกปัญหาที่มาเข้าสู่กระบวนการ QC Story จะต้องประกอบไปด้วยเกิดบ่อยมีปริมาณมาก ไม่สามารถระบุแหล่งที่มาได้ เพราะว่าถ้าระบุแหล่งที่มาได้ ก็เป็นปัญหาครั้งคราวแล้วเราก็แก้ไปเลย แล้วก็มีมูลค่าเขาเรียกว่า ความมูลเหตุจูงใจหรือมูลค่าสูงทำให้เราจูงใจให้เราไปเลือกเลือกปัญหา และที่สำคัญก็คือต้องสอดคล้องกับนโยบายคุณภาพ จึงนำไปสู่การใช้ปัญหาเรื้อรังมาแก้ใน QC Story นั่นเอง นะครับ สำหรับ หน่วยการเรียนรู้ หกจุดหนึ่ง ตรงนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ